นั่งกิน
ก็หนีมันเอียงอ่ะเนี่ย
ว่าบอกเป็นไรหรอก
เห็นว่าขนาดตั้งตรงนี้ยังหล่นยังอันนี้อยู่ อืม ครับ อืมเป็นไงปิ๊ก
แบบ อืมกินไม่ถนัด ไม่ไหลเท่าไหร่หรอก เอาพี่นั่งตรงนี้ดิ พี่หนึ่งนั่งบนนู้นเอาพี่หนึ่งนั่งตรงนี้ แค่ยังนี่ก็ได้
พูดอะไรบ้างสิอืม
แบบ
กิน ตั้งหน้าตั้งตาอย่างเดียวเลย
มามา โอ้
นั่นคือนี้พาลูก พาลูกมาเล่นอยู่นี่บอก ปิ๊ก ไม่ส่งปิ๊กเก็บไปร่วมบอก ไม่ใช่ไปร่วมเนี่ย เขาจะจัดไปงานมาเด็กน้ำเนี่ย
เบือนไม่กิจกรรมอยู่โรงเรียน
ไม่ใช่
เอาละพี่ไม่ต้องถ่ายหรอก